สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจินและเพจ Jinny Marketing นะคะทั้งช่องทางแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube นะคะ วันนี้นะคะจินก็จะมาให้ ห้า แนวทางในการทำให้ยอดขายเราพุ่งนะคะ จากคนที่แชทเงียบนะคะ วันนี้ถ้าใครกำลังมีปัญหาแบบนี้อยู่ฟังคลิปนี้ได้คำตอบแน่นอนค่ะ สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่ขายออนไลน์มาหรือว่าทำธุรกิจมาจะเห็นว่าช่วงนี้หลายๆคนเริ่มมี feedback นะคะหรือว่าเข้ามาถามในเพจของจินนะคะว่ายอดขายของตัวเองลดลงนะคะแชทเนี่ยเงียบกว่าเดิมนะคะจะทำยังไงนะคะวันนี้จินเลยสรุปห้าแนวทางมาให้นะคะสำหรับคนที่ขายออนไลน์โดยเฉพาะหรือว่าทำธุรกิจออนไลน์เลยนะคะไปดูหัวข้อแรกกันเลยค่ะข้อแรกนะคะก็คือการวางแผนค่ะถ้าเราเนี่ยอยากมียอดขายที่พุ่งนะคะหรือว่าทำธุรกิจแล้วยอดขายเราเติบโตต่อเนื่องอันดับแรกเลยคือการวางแผนค่ะเพราะว่าการวางแผนเนี่ยทุกคนเชื่อไหมคะว่าหนึ่งนาทีเนี่ยสามารถลดระยะเวลาการทำงานได้ถึงสิบนาทีนะคะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะเริ่มต้นจากการวางแผนนะคะการวางแผนหลักๆเนี่ยจินจะเน้นไปอยู่สามหัวข้อใหญ่ๆนะคะก็คือการวางแผนทำโพสต์หรือว่าคอนเทนต์ของเรานะคะในเพจของเราเนี่ยจะต้องทำการวางแผนหรือเตรียมตาราง run โพสต์ไว้เลยค่ะว่าในหนึ่งสัปดาห์หรือในหนึ่งเดือนเนี่ยโพสต์ในเพจของเราเนี่ยจะมีหัวข้ออะไรบ้างนะคะมีจำนวนกี่โพสต์ต่อสัปดาห์หรือต่อเดือนนะคะหรือว่ามีรูปแบบกี่แบบที่เราจะลงไปนะคะอย่างเช่นเพจ Jinny Marketing เองเนี่ยจะลงโพสต์เป็นโพสต์ข้อความนะคะมีภาพเนี่ยทุกเช้านะคะจะสังเกตเห็นว่าตอนจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะมีหนึ่งโพสต์แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะลงสายๆหน่อยตามพฤติกรรมของคนติดตามนะคะแล้วก็จะมีคลิปวิดีโออีกนะคะที่จะช่วยให้คนเนี่ยเข้ามาได้พูดคุยหรือว่ามาคอมเมนต์นะคะแล้วก็จะมีไลฟ์สดอีกฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าในเพจของจินเองเนี่ย traffic เนี่ยเดือนละประมาณล้านหนึ่งนะคะโพสต์เนี่ยก็จะมีความหลากหลายนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเราได้ run ไว้หรือว่าวางแผนไว้แล้วว่าจะให้มันเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองวางแผนดูนะคะว่าในโพสต์ในเพจของตัวเองเนี่ยมีการวางแผนทำคอนเทนต์กี่รูปแบบกี่โพสต์กี่จำนวนการวางแผนต่อมาก็คือการวางแผนทำโฆษณาค่ะเพราะว่าโพสต์ที่เราทำเนี่ยมันจะไปเข้าถึงคนดูหรือว่าช่วยให้คนดูเข้ามาได้มากขึ้นเนี่ยเราต้องทำการโปรโมทนะคะยิ่งแพลตฟอร์มทุกวันนี้การเข้าถึงแบบธรรมชาติหรือที่เรียกว่าออร์แกนิกเนี่ยน้อยมากๆนะคะอาจจะอยู่ที่ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำของผู้ติดตามฉะนั้นเนี่ยผู้ติดตามเราอาจจะมีเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยเขาไม่ได้มองเห็นโพสต์เราทุกโพสต์นะคะหรือแม้กระทั่งคนติดตามใหม่ๆหรือว่ากลุ่มผู้มุ่งหวังใหม่ๆเนี่ยเราจะต้องยิง ad ออกไปหาเขาฉะนั้นเนี่ยวางแผนหรือยังนะคะว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยเรามีงบค่าโฆษณาเนี่ย กี่บาท แล้วต่อวันเนี่ยเราจะใส่งบโฆษณาไปอ่ะโดยเฉลี่ยเนี่ยวันละกี่บาท และที่สำคัญนะคะในหนึ่งเดือนเนี่ยจะมีอยู่สี่สัปดาห์ใช่ไหมคะแต่ว่าสัปดาห์ที่เราจะทำยอดขายได้สูงที่สุดเนี่ยคือสัปดาห์ที่หนึ่งกับสัปดาห์ที่สี่เราจะเห็นว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่คนเนี่ยมีเงินเดือนด้วยใช่ไหมคะกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายได้มาจากเงินเดือนเขาก็จะมีการคาดการณ์การใช้เงินนะคะหรือว่ามีสภาพคล่องเนี่ยช่วงสัปดาห์ที่หนึ่งกับสัปดาห์ที่สี่นะคะเราจะเห็นว่าลูกค้าเนี่ยจะมาเยอะฉะนั้นเนี่ยในการวางแผนโปรโมทของเราเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่งบโฆษณาเข้าไปเท่ากันทุกวันหรือว่าเราอาจจะ plan ไว้เลยว่าต้นเดือนเนี่ยเราจะใส่งบประมาณเท่าไหร่กลางเดือนเนี่ยเราอาจจะยิงการมีส่วนร่วมการยิงรีวิวไปเลี้ยงลูกค้าไว้ก่อนแล้วปลายเดือนเนี่ยคืออัดงบเกี่ยวกับการขายหรือว่าใส่แคมเปญเกี่ยวกับการขายนะคะเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นจากเงินที่เขามีที่เขาพร้อมแล้วก็โปรโมชั่นที่เหมาะสมนะคะตัวนี้มันก็จะช่วยให้ยอดขายของเราเนี่ยพีคมากขึ้นได้นะคะสามนะคะก็คือวางแผนในเรื่องของการปิดการขายหรือว่าการตอบแชทการที่เราให้บริการล่าช้าตอบไม่ตรงกับลูกค้าถามหรือว่าข้อมูลที่เราเตรียมไว้เนี่ยไม่ได้ครอบคลุมกับสิ่งที่ลูกค้าถามนั่นคือการที่เราเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวเองในการปิดการขายก็คือเราก็จะไม่ได้ยอดขายเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันคือการเตรียมการการเตรียมการตอบแชทจินก็จะมีการเตรียมสคริปต์ทักลูกค้ายังไงนำเสนออะไรถามปัญหายังไงนะคะต่างๆเนี่ยเตรียมไว้ทั้งข้อความทั้งภาพไว้เรียบร้อยเวลาลูกค้าถามโปรมีโปรอะไรบ้างเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะคะเป็นภาพหรือว่าเป็นข้อความที่ทำให้ลูกค้าสะดุดตาแล้วอยากซื้อก็ค่อนข้างที่จะได้ยอดขายเพิ่มขึ้นได้ฉะนั้นทุกอย่างวางแผนไว้ให้เรียบร้อยนะคะหัวข้อที่สองนะคะก็คือการสร้าง branding นะคะการขายของอะไรก็ตามถ้าลูกค้าไม่ได้จดจำเราหรือเราไม่ได้สร้างแผนที่ให้ลูกค้ากลับมาหาเราได้เนี่ยการที่เราจะได้ยอดขายแบบโตต่อเนื่องหรือธุรกิจเราจะเติบโตได้นั้นนะแทบจะเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าการที่เราขายของหรือการทำธุรกิจเนี่ยค่าการตลาดเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าในการแข่งขันที่สูงผู้เล่นที่เยอะขึ้นนะคะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็มีการเรียนรู้นะคะการเปรียบเทียบที่เยอะเนี่ยจะทำให้การขายของเราเนี่ยมีต้นทุนราคาที่สูงขึ้นฉะนั้นถ้าเราได้ลูกค้าแล้วนะคะเราไม่ได้สร้างการจดจำเราไม่ได้บริการที่ประทับใจลูกค้าก็จะไม่ได้กลับมาหาเราและสุดท้ายก็คือเราก็ต้องจ่ายค่าโฆษณาหาลูกค้าใหม่ไปเรื่อยๆฉะนั้นสิ่งที่จินอยากจะบอกทุกคนคือเริ่มสร้างการจดจำหรือว่าตัวตนของธุรกิจเราออกมาไลฟ์สดได้ไหมให้คนจำเราได้เขาก็เรียกว่า personal branding เรามีร้านค้าหรือว่ามีแพลตฟอร์มอื่นๆเพื่อรองรับการเชื่อมต่อการทักแชทการค้นหาของลูกค้าแล้วหรือยังเขาเรียกว่า corporate branding หรือว่าตัวร้านค้าออนไลน์นะคะที่แตกลายไปให้บริการลูกค้าได้ไวแล้วก็ product branding สินค้าเรา product เราขายมานานเท่าไหร่แล้ว เริ่มอยู่ในช่วงขาลงแล้วหรือยังฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีสินค้าที่หลากหลาย เพื่อที่จะขายคู่กัน หรือมาบริการลูกค้าให้ครอบคลุมมากขึ้น ซึ่งลูกค้าก็เป็นกลุ่มเดิม เราไม่ต้องทำการตลาดใหม่ แต่ว่าเราก็ทำให้ลูกค้าจดจำใน branding ตัวแรกเรานะคะ แล้วก็ขายเข้าไปฉะนั้นเนี่ยการสร้างการจดจำหรือตัวตนของธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้หมายความแค่ว่าเรามีโลโก้ เรามีฟอนต์เรามีเพจที่สวย มันคือการสร้างที่เป็น branding หรือว่าตัวตนธุรกิจที่มันเหมือนมีคนมีผู้เล่นแล้วทำให้ลูกค้าเนี่ยจดจำเราได้ และที่สำคัญในธุรกิจทุกวันนี้เราต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยเป็น marketing ให้เราหลายๆ ร้านขายอาหารนะคะ หรือว่าร้านกาแฟต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าร้านไหนตกแต่งร้านสวย ร้านไหนเนี่ยมีเมนูที่แบบแชร์บนโซเชียลได้เนี่ยค่าการตลาดเขาจะลดลงทันที เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเป็นคนที่ถ่ายคลิป ถ่ายภาพ แล้วก็แชร์บนโซเชียลฉะนั้นเวลาเรามีตัวตนหรือว่าสร้าง branding ทางธุรกิจเนี่ยนอกจากที่ลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำยังเป็นการบอกต่อให้ลูกค้าคนอื่นๆเนี่ยเข้ามาหาเราได้เร็วขึ้นปราศจากค่าโฆษณาอีกด้วยนะคะสามนะคะก็คือการอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆ ลงบนเพจของเรานะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเราลงโพสต์ขายไปอย่างเดียว แล้วก็หวังผลว่าโพสต์ขายเนี่ยเรายิง ad ไปเดี๋ยวก็หาลูกค้ามาให้เราเองนะคะ มันไม่สอดคล้องกับนโยบายของแพลตฟอร์มค่ะ เพราะว่าแพลตฟอร์มเองเนี่ยเขาอยากให้คนเข้ามาแล้วก็อยู่นานๆ ถ้าเราขาดการอัปเดต ขาดการเคลื่อนไหวในเพจของเรา Facebook ก็จะไม่ส่งคนที่เคยติดตามเราที่เคยซื้อของเราเนี่ยกลับมาที่เพจเราอีกนะคะ เพราะว่า Facebook เองเนี่ยก็จะให้สิทธิ์นะคะ เพจที่มีการอัปเดตใหม่เรื่อยๆ หรือว่าเพจที่ลูกค้าค้นหานะคะ หรือว่าเพจที่ลูกค้าเพิ่งไปมีปฏิสัมพันธ์ ฉะนั้นเนี่ยเราไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยในเพจเนี่ยมันก็ยากที่ลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาหาเราหรือว่าเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับเพจเรา และที่สำคัญเนื้อหาที่เราจะลงอะค่ะ ลงเนื้อหาที่หลากหลายมากขึ้นก็ได้นะคะ ฉะนั้นนะคะเราต้องมีการอัปเดตหรือลงโพสต์ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ลูกค้าที่กดเข้ามาเพจเราแล้วไม่เลื่อนผ่านหรือว่าเห็นฟีดเราแล้วไม่เลื่อนผ่านหนีนะคะสี่นะคะก็คือต้องสร้างสรรค์คอนเทนต์มากกว่าที่เคยนะคะ บางคนอาจจะขายของเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือว่าทำธุรกิจแต่ว่าไม่ได้ศึกษาหรือลงลึกในการทำคอนเทนต์หรือสร้างคอนเทนต์เพื่อที่จะจูงใจหรือดึงดูดลูกค้าเข้ามาที่เพจเรานะคะ ในยุคนี้นะคะจินจะบอกเลยว่าแข่งกันที่ยิง ad อย่างเดียวเนี่ยเริ่มจะไม่ได้ผลแล้ว เพราะว่าค่าการนำส่งจะสูงขึ้นถ้าคอนเทนต์ของเราไม่มีคุณภาพ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำคอนเทนต์ลงในเพจไม่จำเป็นต้องเป็นโพสต์ขายอย่างเดียว อย่างที่จินเกริ่นไปนะคะ เราอาจจะลงโพสต์ที่เป็นสาระให้ความรู้นะคะ โพสต์ที่เป็นรีวิวนะคะ ให้ลูกค้ามารีวิวให้เราเลยก็ยิ่งมีความ real นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยขายครีมโลชั่นต่างๆนะคะ อาจจะมีการแนะนำวิธีการใช้ที่แตกต่างออกไปนอกจากการทาปกตินะคะ อันนี้ก็จะทำให้ ลูกค้าเนี่ยรู้สึกแบบตื่นเต้นหรือว่าบางคนเป็นสายที่ชอบเสพชอบดูคอนเทนต์อะไรที่แบบเพื่อความเพลิดเพลินนะคะก็จะอยู่กับเรานานขึ้นฉะนั้นเนี่ยเรายิง ad ที่เป็นโพสต์ขายอย่างเดียวเป็นรีวิวแบบไม่ได้สร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยการที่ลูกค้าจะหยุดดูหรือว่าจะตั้งใจดูคอนเทนต์เราจนจบเนี่ยเป็นไปได้ยากมากในยุคนี้จินอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ระบบ Facebook เขาปรับอย่างเดียวแน่นอนว่าระบบแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็ต้องปรับให้คนเนี่ยอยู่กับแพลตฟอร์มเขานานๆนะคะแต่สิ่งที่สำคัญคือพฤติกรรมลูกค้าเราค่ะถ้าวันนี้เรายังไม่ใส่ใจถ้าวันนี้เรายังมองไม่เห็นว่าความสำคัญของการเลือกชมของลูกค้าเป็นแบบไหนเนี่ยเป็นไปได้ยากมากที่เราจะทำให้เขาเนี่ยดูคลิกโฆษณาเราแม้ว่าเราจะยิงโฆษณาเนี่ยออกไปนะคะหาคนเยอะแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าวันนี้โฆษณาของเราเนี่ยไม่ได้ทำให้เขารู้สึกเพลิดเพลินหรือว่าเสพอะไรใหม่ๆเนี่ยก็จะทำให้การกดดูเนี่ยน้อยลงนะคะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเรียนรู้เรื่องการทำคอนเทนต์มากขึ้นว่ารูปแบบการจัดวางแบบไหนดึงดูดคนพาดหัวแบบไหนดึงดูดคนหรือว่าเนื้อหาต้องเรียบเรียงแบบไหนเขียนแบบไหนทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากเข้ามาดูอยากเข้ามาอ่านนะคะถ้าทุกคนนะคะทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ครบแล้วนะคะสิ่งที่จะทำต่อไปคือรันให้มันสม่ำเสมอค่ะเพราะว่าการทำธุรกิจค่ะมันเหมือนกับการปลูกต้นไม้เนาะใครที่ทำแล้วนะคะก็ต้องรอระยะเวลาที่มันจะออกผลนะคะผลลัพธ์ของเราหรือว่าการที่เราจะโน้มน้าวลูกค้าได้เนี่ยกระทั่งเกิดกำไรหรือว่าผลลัพธ์หรือจุดพีคเรียกว่าจุดประสบความสำเร็จของเราอะค่ะมันใช้เวลาเนาะถ้าทำไปแล้วเราก็ทั้งทำทั้งปรับและวัดผลนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วเราต้องทำให้มันสม่ำเสมออย่าเลิกไปก่อนบางคนเนี่ยยิงแอดไปแล้วนะคะแต่ว่าหยุดยิงกลางคันหรือว่าหยุดโฆษณาหมดเลยนะคะแล้วไม่ได้มีกระบวนการวางแผนไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรต่อเนื่องหรือว่าไม่ได้สร้างการจดจำสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดคือศูนย์เปล่าเพราะว่าในตลาดนะคะมันมีคนที่ทำโฆษณาอยู่เยอะมีร้านค้าที่คล้ายกับเราอยู่ก็เยอะนะคะฉะนั้นเนี่ยพอเราไม่ไปให้เขาเห็นนะคะหรือว่าเขาไม่เห็นโพสต์เราแล้วเนี่ยเขาก็ไปซื้อคนอื่นนะคะสุดท้ายเราก็คือต้องกลับไปวางแผนใช่ไหมคะว่างบเรามีเท่าไหร่ความสามารถในการทำคอนเทนต์นะกี่โพสต์ต่อสัปดาห์หรือเราจะวางแผนปรับออกมายังไงให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อเราหรือว่าสามารถซื้อเราได้เนี่ยท้ายที่สุดแล้วถ้ามันไม่ work เราจะดูวัดผลยังไงแล้วก็จะปรับยังไงจนกว่ามันจะสำเร็จนะคะฉะนั้นเนี่ยการลงมือทำสม่ำเสมอเนี่ยคือหัวใจสำคัญไม่แพ้กับหัวข้ออื่นๆเลยนะคะจินขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็จินเชื่อว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยยังเป็นหัวใจสำคัญในการทำธุรกิจให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้แล้วก็ลูกค้าในทุกวันนี้เขาก็ช็อปออนไลน์เราเป็นหลักและทำไมจินถึงเชียร์มา Facebook เพราะว่า Facebook ยังเป็นแพลตฟอร์มที่ทรงอิทธิพลอันดับหนึ่งที่ไม่ว่าใครก็ตามตื่นเช้ามาก็ต้องส่อง Facebook ใครอยากรู้เรื่องอะไรต่างๆอัปเดตก็ต้องเข้ามาที่ Facebook หรือว่า Facebook มีเทรนด์อะไรต่างๆเนี่ยคนจะแคร์ Facebook เป็นหลักฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่นั่นโอกาสในการขายเราก็จะสูง วันนี้จินก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็เชื่อว่า ห้า หัวข้อนี้จะช่วยให้เราปรับยอดขายของเราให้พุ่งมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ถ้าใครแชทเงียบนะคะ ก็อย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ชอบสาระแบบนี้ไหมคะ จินจะมาแบ่งปันทุกอย่างที่จินรู้ให้ทุกคนได้ทราบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโต อย่าลืมกดติดตามทั้งช่อง YouTube และ Facebook จะได้ไม่พลาดนะคะ